เสถียรมวยไทยพบกับนักมวยจากสปปลาว ทองบางสืบพรหม
นะใครๆก็รู้จักครับพ่อของน้องกำปั้นล้านวิวครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับ วิธีเก๋าชั่วโมงบินสูงสูงยอดวิทยาครับ ประเภทเลือกเคาะเลือกดักเลือกจิ้มเอาแบบนี้แหละครับ
เจ้าของฉายาคนเหล็กเมืองกรุงเก่านะครับคุณเชื้อชัยครับรู้จักกันดีจำกันได้ดีครับ
แหม
คุณพ่อน้องกำปั้นล้านวิว โอ้โหทางด้านของทองบางนี่ก็ไม่เบาครับ หรือว่าเท้าฝั่งโค้งเอฟเอกรุ๊ปนั่นเองนะครับ
เอาร่างกายแรกเลยนะครับซ้ายล้วนๆ
แต่ดูกันแล้วครับซ้ายกับขวาครับ ทองบางซ้ายครับโอ้โห แหมวันนี้สนุกสูสีเลยเลยครับคู่นี้จิ้มหมัดขวาไปแล้วครับยอดวิทยา
เป็นการพิสูจน์กันนะครับระหว่างความเก๋ากับความสดครับ สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะบดสดครับคุณมารุตครับ
อ่ะมาดูกันครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับทองบางครับตัดโอ้โหตัดช่วงล่างครับ
อ่ายังไงครับโอ
โอ้
ยยังไงครั้บ
ย
โดนอะไรครับ โอ้ยน่าจะเป็นข้อเข่าหรือเปล่าครับ
น่าจะตัด
โอ้น่าจะมีปัญหาแล้วครับแข้งหัวเข่าด้านขวานะครับ
จบยกแรกเลยครับ
เหมือนจะมีอาการบิดหรือเปล่าครับอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับให้แพทย์สนามจัดการครับ ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับดูภาพช้าครับ ดู โอ้ยขวาให้ดีครับ ดูจังหวะน้ำหนักขวาครับก้าวแล้วต่อยครับดูแข้งขวาให้ดีนะครับ จังหวะยังไงครับ โอ้ยเบี่ยงตัวนะครับเบี่ยงตัวแล้วมันบิดนะครับ แล้วโดนโอ้ย แม่เตะต้นต้นขาไปด้วยครับจังหวะบิดน้ำหนักตัวนะครับ เหมือนจะโอ้ล็อกโอกเลยครับนี่ครับแล้วโดนโอ้โหเหมือนจังหวะมันบิดครับข้อข้อเข่าบิดครับ อืมดูครับแม่ นี่ครับไปบิดนี่ครับมันโดนเตะแล้วบิดเอี้ยวตัวเตะครับ นี่ครับขาหลังนี่ครับอืมไปเลยครับ แม่ดูครับ โอ้โหมันเป็นไปได้หมดนะครับเรื่องหมัดมวยนะครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ เราผู้ชมกับผู้บรรยายมันไม่เหมือนคนโดนเลยครับ แต่ว่าเจ็บแน่นอนครับยอดวิทยาปกติไม่มีสำออยอยู่แล้วครับรายนี้โอ้โหดูครับ
Way of T K O in round number one from the blue corner ทองบาง สืบพรหม from สปปลาว ผู้ชนะนะฮะในคู่สาม
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์